คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอ กลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอ คนดี อ้าวสำนีก่อนครับวันนี้มาลองเพลงเก่าๆให้พี่น้องฟังนะครับเนาะ โอ้ยหลังล็อกเทตา หลายปีแล้วล่ะเพลงนี้นะครับ ฟังตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยปะนะ อ้าววันนี้พาพี่น้องมา เอาปุ๋ยครับปุ๋ยขี้งัวนะครับปุ๋ยในคอก นี่นะครับ ใส่ให้เกิดประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไปใส่ ใส่พืชผัก ในสวนเฮานี่ ให้เฮานะครับก็จะเป็น บักหวกบักฮงต้นกอกต้นกล้วยนะครับต้นไผ่ต้นอ้อยโอ้ยหลายครับ เอาไปใส่มือละนิดมือละหน่อยนะครับ นี่นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งงัวหน่อยนะนะครับผมตอนนี้เพิ่งคลอดใหม่ๆนะครับ แม่นี่ก็ใกล้สิออกแล้วล่ะ อีกบ่ฮอดอาทิตย์ดอกนี่ออกแท้ตัวนี้นะครับ ครับแม่นี่แม่ใหญ่จักหน่อยตัวนี้แม่น้อย ตัวนั้นก็ สิจอยจักหน่อยนะครับเพิ่งออกลูกตัวนั้นนะครับ กินนมหลาย ลูกมันกินนมหลายนะครับ อืม มีบ่หลายดอกครับพี่น้องสี่หาตัวนะครับ พอได้ปุ๋ยได้หยังเขานี่แหละ ขายไปแล้วสามพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินใส่นะครับ นี่แหละครับก็พอได้ใส่ ขาดเขินมากก็พอได้ใส่ ขายงัวขายหยังไปนี่แหละครับพอได้ใส่ได้ใช้ใส่ใจในครอบครัวนะครับ นะครับ ก็บ่อยากขายหรอกว่ามันจำเป็นนะครับ เลี้ยงเขามา ก็ผูกพันอยู่นะครับ บางเทื่อมันจำเป็นก็ ต้องขายเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นหยังดอก เอา เจ้าของให้มันรอดก่อนนั่นล่ะ อันใดก็ดีนะครับ วันนี้พาพี่น้องมา เอาปุ๋ยซ้ำนี่ก่อนเนาะครับเนาะปุ๋ยขี้งัวนะครับเดี๋ยว พอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะเดี๋ยวสิได้ ได้ ขนปุ๋ยขนหยังขนฝุ่น ไปใส่ของก่อนนะครับนะ ขออนุญาตพี่น้องก่อนสำนีก่อนเนาะนะครับ อยู่ดีมีแห้งเบิ่งแย่งเจ้าของครับพี่น้องนะครับ พอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่มาเบิ่งให้กำลังใจกัน สวัสดีครับพี่น้องครับ